เรื่องราวตำนานเกี่ยวกับงูยักษ์มีปรากฏอยู่ทั่วทุกมุมโลก แม้แต่ประเทศไทยเราเองนั้น ก็มีตำนานที่พูดถึงเรื่องของงูยักษ์ที่ออกมาเขย่าขวัญกองทัพญี่ปุ่นในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ตำนานลี้ลับของสัตว์เลื้อยคลานชนิดนี้ได้สร้างเรื่องราวจนเกิดเป็นตำนานให้ผู้คนได้เล่าขานสืบต่อกันมา และผู้ที่จะมาบอกถึงตำนานของเจ้าอสรพิษร้ายนี้ ก็คือคุณลุงเจ้าหน้าที่ผู้อาวุโสของสถานีรถไฟกาญจนบุรี ผู้ที่เติบโตมาจากจังหวัดกาญจนบุรี โดยคุณลุงได้เล่าถึงตำนานนี้ว่า ย้อนกลับไปราวๆปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า นั้น ช่วงปลายสงครามโลกครั้งที่สอง ประเทศไทยถูกกองทัพจักรวรรดิญี่ปุ่น ใช้เป็นฐานส่งกองกำลัง นำทัพเดินทางไปโจมตีกองทัพอังกฤษและอเมริกาที่อยู่ที่ประเทศพม่า เพื่อให้การเดินทางและการลำเลียงอาวุธเป็นไปอย่างรวดเร็วและราบรื่น กองทัพจักรวรรดิญี่ปุ่น จึงจำเป็นต้องสร้างทางรถไฟและสร้างสะพานข้ามแม่น้ำแควเพื่อให้รถไฟวิ่งผ่านไปได้ เชลยศึกชาวตะวันตกเป็นจำนวนมากที่ถูกกองทัพจักรวรรดิญี่ปุ่นจับมาได้นั้น จึงจำเป็นต้องมาเป็นแรงงานในการสร้างทางรถไฟที่จังหวัดกาญจนบุรี และแน่นอนว่าสภาพภูมิประเทศของจังหวัดกาญจนบุรีในสมัยนั้น ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นป่ารกทึบ มีแม่น้ำแควอันกว้างใหญ่คดเคี้ยวไหลผ่าน มีต้นไม้เขียวชอุ่ม อุดมสมบูรณ์ตลอดทั้งปี ชุกชุมไปด้วยยุงป่า และก็ยังเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่านักล่า ที่พร้อมจะออกมาล่าเอาชีวิตมนุษย์ไปเป็นมื้อค่ำ สิ่งเหล่านี้เองที่เป็นสาเหตุที่ทำให้ในระหว่างการสร้างทางรถไฟนั้น มีทั้งโรคระบาดอย่างไข้มาลาเรีย ทั้งไข้ป่า และสัตว์ร้าย ฆ่าชีวิตเชลยศึกที่สร้างทางรถไฟไปเป็นจำนวนมากมายมหาศาล จนมีคำกล่าวเปรียบเปยถึงผู้ที่เสียชีวิตจากการก่อสร้างทางรถไฟ ที่แสนยากลำบากสายนี้ว่า หนึ่งไม้หมอนรถไฟ แทนหนึ่งชีวิตที่เสียไป ว่ากันว่ากว่าที่จะสร้างสะพานได้สำเร็จนั้น จะต้องมีการทำพิธีบวงสรวงสังเวยชีวิตของเชลยศึกสงครามไปร่วมหลายหมื่นคน ในการก่อสร้างนั้นเหล่าทหารญี่ปุ่น จะใช้เชลยศึกถางป่า ทำทางเข้าไปในป่าลึก และก็มีการตั้งฐานบัญชาการเป็นจุดๆ กระจายไปตามเส้นทางที่จะก่อสร้างทางรถไฟ จนกระทั่งถึงเส้นทางบริเวณอำเภอไทรโยค ซึ่งในสมัยก่อนนั้นยังเป็นป่าทึบที่ชาวบ้านยังไม่เคยย่างกายเข้าไปเลยแม้แต่ครั้งเดียว กองทัพจักรวรรดิญี่ปุ่นจึงเป็นกลุ่มแรกที่ลุกเข้าไปในป่าอันแสนลึกลับแห่งนี้ยังไม่เกรงกลัว ไม่ว่าจะเป็นถ้ำ ซอกหิน หรือต้นไม้เก่าแก่มากมาย ก็ถูกนำมาดัดแปลงเป็นป้อมปราการที่พร้อมสำหรับการรบ แต่หารู้ไม่ว่าการกระทำของกองทัพจักรวรรดิญี่ปุ่นในครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นการลุกล้ำเข้าพื้นป่าธรรมดาธรรมดาทั่วไปแต่กลับเป็นการลุกล้ำเข้าสู่อาณาเขตของอสูรกายยักษ์ที่จะสร้างความหวาดกลัวกับทหารญี่ปุ่นไปตลอดกาล กองทัพญี่ปุ่นตัดสินใจที่จะจัดตั้งฐานทัพกลางป่าลึกแห่งนี้เพื่อเป็นที่พักของทหารญี่ปุ่นที่ถูกส่งเข้ามาควบคุมเหล่าเชลยและมีการจัดชุดเวรยามตามฐานของกองทัพเพื่อดูแลความสงบและป้องกันเหล่าเชลยหลบหนี กองทัพญี่ปุ่นได้จัดชุดลาดตระเวนรอบๆฐานทัพ เข้าเวรสลับผลัดเปลี่ยนเป็นกะกะละสิบห้านาย และแล้ว เรื่องราวที่สร้างความหวาดหวั่นใจให้แก่เหล่าบรรดาทหารญี่ปุ่นก็เกิดขึ้นตั้งแต่วันแรกที่ได้มีการตั้งฐานทัพ เมื่อทหารญี่ปุ่นที่ถูกส่งออกไปลาดตระเวนนั้นมักจะหายตัวไปแบบไร้ร่องรอยวันละนายสองนาย ซึ่งก็สร้างความวิตกให้กับผู้บังคับบัญชาเป็นอย่างมากเพราะเกรงว่า กำลังพลที่หายไปอย่างไร้สาเหตุนั้นอาจจะถูกข้าศึกลอบทำร้ายหรือล้วงความลับเพื่อรอวันบุกกลับเข้ามาโจมตีก็เป็นได้ จึงได้มีการเพิ่มกำลังทหารเข้าไปในป่าแห่งนี้อย่างต่อเนื่องจากที่เคยเดินลาดตระเวนจุดละนายก็กลายเป็น สองถึงสาม นายกันเลยทีเดียว แต่ถึงจะเพิ่มกำลังพลมากสักแค่ไหนมันก็ดูเหมือนจะไร้ผล ไม่ได้ช่วยให้อะไรมันดีขึ้นเพราะยังคงเกิดเหตุการณ์แบบเดิมขึ้นอย่างต่อเนื่องคือยังคงมีทหารที่หายไปอย่างไร้ร่องรอยจนผู้บัญชาการของกองทัพต้องสั่งการอย่างเร่งด่วนให้จัดทีมเพื่อค้นหาและแกะรอยของทหารที่หายไปในเช้าของวันรุ่งขึ้นทันที เมื่อเช้าวันรุ่งขึ้นมาถึงกองทหารที่ได้รับหน้าที่แกะรอยเพื่อหาสิ่งผิดปกติได้ออกลาดตระเวนไปรอบๆพื้นที่ตั้งค่ายเป็นรัศมีประมาณห้ากิโลเมตรจนกระทั่งได้พบกับถ้ำแห่งหนึ่งที่มีลักษณะเป็นโพรงลึกมืดและมีบรรยากาศหนาวเย็นชวนให้ขนลุก หัวหน้าชุดจึงไม่รอช้าจัดให้ทหารจำนวนหนึ่งลงไปสำรวจภายในถ้ำแห่งนั้นทันที ระหว่างที่ทหารส่วนหนึ่งเข้าไปสำรวจในถ้ำนั้นจู่ๆฝั่งทหารภายนอกก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสองครั้งทำให้คิดว่าน่าจะมีการต่อสู้กับศัตรูฝ่ายตรงข้ามจึงรีบส่งทหารอีกกลุ่มหนึ่งเข้าไปเสริมทัพในทันทีแต่ในเวลาเพียงไม่กี่นาทีนั้นหลังจากที่ได้ส่งกำลังเสริมลงไปในถ้ำกลุ่มทหารก็ต้องวิ่งแตกกระเจิงกันออกมาเพื่อเอาชีวิตรอดเมื่อได้ยินเสียงตะโกนออกมาด้วยความตกใจว่าสัตว์ประหลาด กลุ่มทหารที่เข้าไปในถ้ำเหลือรอดออกมาเพียงไม่กี่คน ทหารที่ถูกส่งเข้าไป และสามารถเอาชีวิตรอดกลับออกมาได้นั้นพวกเขาได้เล่าถึงสิ่งที่พวกเขาได้พบเจอในถ้ำนั้นด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือและใบหน้าที่ตื่นเต้นอย่างสุดขีดว่า สิ่งที่พวกเขาได้ประชันหน้ากับมันมานั้น คืองูยักษ์ขนาดใหญ่ที่พวกเขาไม่เคยได้พบเจอมาก่อน เหล่าทหารที่ยังไม่ถึงคาด เล่าถึงสิ่งที่เผชิญหน้ามาอย่างหมดเปลือก ผู้บัญชาการของทหารญี่ปุ่นจึงได้สั่งให้จัดการกับเจ้างูยักษ์ตัวนั้นอย่างเด็ดขาด ด้วยวิธีการเอาระเบิดยัดเข้าไปในถ้ำนั้นเสียเลย เพื่อระเบิดทุกสิ่งที่อยู่ในถ้ำให้แหลกเป็นจุน ระเบิดจำนวนมากถูกลำเลียงเข้าไปในถ้ำให้ลึกมากที่สุด เท่าที่จะเข้าไปได้ จากนั้นก็เริ่มกดชนวน ไล่ไปเรื่อยๆตั้งแต่ปากถ้ำจนเข้าไปถึงในถ้ำ เกิดเป็นเปลวไฟและฝุ่นฟุ้งไปทั่วถ้ำ และหลังจากสิ้นเสียงระเบิด เหล่าทหารญี่ปุ่นก็พากันวิ่งกูเข้าไปในถ้ำเพื่อสำรวจอีกครั้ง สิ่งที่พวกเขาเห็นจนต้องตะลึง ก็คือร่างของงูเหลือมขนาดยักษ์ที่มีความยาวหลายสิบเมตร มีความกว้างพอๆกับตู้กับข้าวที่อยู่ในกองทัพ แถมปากของมันก็ใหญ่มากพอที่สามารถเขมือบคนทั้งสามคนเข้าไปได้ในคำคำเดียว ส่วนฟันแหลมคม เหมือนดั่งเคียวอาวุธที่พร้อมจะทิ่มแทงทะลุทะลวงเหยื่อของมันได้อย่างง่ายดาย ถึงแม้ว่าเจ้างูยักษ์ตัวนี้จะมีร่างกายใหญ่มหึมาแค่ไหนก็ตาม แต่มันก็ไม่อาจต้านทานแรงระเบิดจำนวนมาก ที่ทางกองทัพญี่ปุ่นส่งเข้าไปภายในถ้ำได้ ร่างกายของมันขาดวิ่นเป็นท่อนๆ แต่มันยังคงมีลมหายใจอยู่ และยังดิ้นรนหาทางกระเสือกกระสน พาร่างอันบอบช้ำเต็มที พยายามเลื้อยหนีออกจากถ้ำ เศษซากชิ้นส่วนเนื้อของมัน ยังคงกระดิกอยู่ที่พื้นอยู่เลย ณ เวลานั้น เหล่าทหารญี่ปุ่นก็ไม่รอช้า จัดการกระหน่ำยิงใส่มัน จนปอกลูกกระสุนของเหล่าทหารหลายสิบนาย หล่นเกลื่อนกลาดเต็มพื้นไปหมด อสุรกายยักษ์ตัวนี้ ไม่อาจหนีพ้นความตายจากการลงทัณฑ์ของเหล่าทหารญี่ปุ่นไปได้ มันขาดใจตายแน่นิ่งอยู่ตรงนั้น เหล่าทหารกล้าผู้พิชิตเจ้าสัตว์ประหลาดขนาดยักษ์นี้ ได้ทำการแล่เนื้อของเจ้างูยักษ์ออกเป็นชิ้นๆ เพื่อความสะใจ และเป็นการล้างแค้นให้กับผู้ที่ถูกมันฆ่าชีวิตไปอย่างสาสม นอกจากนี้ สิ่งที่เหล่าทหารญี่ปุ่นได้พบเจอกับหลักฐานที่ทำให้ยิ่งมั่นใจได้ว่าเจ้างูยักษ์นี้เป็นต้นเหตุของการหายไปของเหล่าทหารลาดตระเวน เพราะในถ้ำมีซากกระดูกที่กระจัดกระจายอยู่ทั่วพื้น มีทั้งกระดูกสัตว์ขนาดเล็กไปจนถึงสัตว์ขนาดใหญ่ และกระดูกของมนุษย์ผสมกันอยู่ พวกเขายังพบอีกว่าไม่เพียงแต่ทหารญี่ปุ่นเท่านั้นที่ตกเป็นอาหารของเจ้างูยักษ์ตัวนี้ เพราะภายในถ้ำแห่งนี้ยังคงมีกระดูกของมนุษย์อีกเป็นร้อยๆชิ้นเลยทีเดียว ซึ่งเรื่องราวดังกล่าว เป็นเรื่องที่ได้สืบทอดกันมาจากปากต่อปากจากรุ่นสู่รุ่น แต่ว่าคนเฒ่าคนแก่ในพื้นที่ต่างก็เชื่อและก็ยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงอย่างแน่นอน เพียงแต่อาจจะมีข้อมูลบางอย่างที่ผิดเพี้ยนไปบ้างตามกาลเวลา แต่พวกเขาก็ยังคงยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่าในอดีตของพื้นป่าอนุดมสมบูรณ์ของจังหวัดกาญจนบุรี มีงูขนาดยักษ์อาศัยอยู่อย่างแน่นอน และนี่ก็เป็นตำนานเรื่องเล่าของงูยักษ์แห่งป่าเมืองกาญจนบุรี หากคุณเป็นคนที่ชอบเรื่องเล่า แนวอาถรรพ์ ลี้ลับ พิศวง เราคือเพื่อนกัน ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเราด้วยนะครับ